ครับช่องบอยนกเขาใหญ่ครับ วันนี้พาเจ้าเพชรออกมาล่าเฉลยเช้าวันศุกร์ครับ ขึ้นเจ้าเพชรไปตรงเสาไฟนี่ครับ มันจะมีนกตัวนึงขันอยู่ตรงนู้นครับ แต่นี่มีนกบินเข้ามาร่วมแล้วครับ มาแล้วครับเริ่มเข้ามาใกล้แล้วครับ มาใกล้แล้วครับ นี่มาใกล้แล้วครับ ยืนอยู่บนหัวเสาเลยครับ ตอนนี้นกนั่งอยู่บนหัวเสา มาลุ้นกันครับมีเข้ามา2ตัวครับ อยู่บนหัวเสาแล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับตัวหนึ่ง เก็บไปแล้วครับ1แต้มวันนี้จัด1แต้มแล้วครับ ไปครับไปดูตัวกัน ครับเก็บแต้มแรกแล้วครับวันนี้ ดูลวดดูลายครับ นะครับเก็บนกครับรอขึ้นหมายใหม่ นี่ครับแต้มแรกเจ้าเพชรวันนี้ หลังวันเข้าพรรษาครับ เฉลยตัวสวยอยู่ครับตัวนี้ นกหนุ่มกำลังขึ้นใหม่ กำลังห้าวเลยครับ ไปครับเก็บ เพชรจัดการมันปี้มัน โอ้โหปี้เลยเหรอเพชร เอาเลยเหรอ เอา สงสัยต้องหาคู่ให้แล้วมั้งเนี่ยเพชร เดี๋ยวหาคู่ให้ <laughs> โอ้โหเพชรเลย นะครับ ดูสิสงสัย ต้องหาคู่ให้เขาแล้วครับ ตอนนี้ขึ้นเจ้าเพชรไว้อีกไม้ตรงนู้นครับตรงเสาไฟนะครับ มีนกป่าตัวนึงขันอยู่นู่นครับ ต้นมะพร้าวนู่นครับ หนึ่งกุกเสียงกลางๆครับ กระดกเล่นดีๆเลย มาดูกันครับว่าเจ้าเพชรจะทำแต้มได้หรือเปล่าครับวันนี้